เรียนนะครับศาสตราจารย์เกียรติคุณดร.นายแพทย์สมอาจวงศ์หงทองครับท่านณรงค์ปฐมกาญจนาท่านรองอธิการบดีทุกท่านนะครับ ขอเชิญผู้บริหารทุกท่านนะครับคือเวลาประมาณ 6:20 น.ท่านอธิการให้เกียรติตีฆ้องเพื่อปล่อยตัวนักวิ่งนักเดินเพื่อสุขภาพ3 กิโลเมตรนะครับ
เรียนท่านนักวิ่งทุกท่านนะครับขณะนี้ ที่จุดสตาร์ทนะครับก็พร้อมแล้วดีนะครับแล้วก็
มวลชน หลากหลายสำนักมานะครับเพื่อ
ผู้มีเกียรตินะครับก็ได้มา
เห็นความสำคัญให้ความสำคัญกับการส่งเสริมสุขภาพของมหาวิทยาลัยคริสเตียนที่
พร้อมกันแล้วนะครับณที่จุดสตาร์ทเตรียมพร้อมที่จะปล่อย
จัดให้กับ
นักวิ่งทุกท่านแล้วนะครับ
ประชาชนทั่วๆไปนะครับ
เรียนเชิญนะครับทั้ง
ใคร
ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราช ขัตติยะ ภูวนัย ดุจร่มโพร่มใสของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี ผู้บุญ บารมี จักรีเกริกฟ้า องค์สมเด็จ ไม่บอกแล้วนะ พระเจ้าขอสาธุดี องค์พระสยมบรมราชันขวัญลา เปล่งบุญญาสมสง่าบารมี ของข้าพระพุทธเจ้าน้อมเกล้าขออัญชุลี สาธุดี มหาราชา สาธุดี มหาราชินี บุญญาสมสง่าบารมี ของข้าพระพุทธเจ้าน้อมเกล้าขออัญชุลี สาธุดี มหาราชา สาธุดี มหาราชินี
พร้อมนะครับ
หลบนิดนึง
เสียงของนี้จะเป็นสัญญาณให้ท่านนักวิ่ง ได้วิ่งนะครับช่างภาพถ่ายภาพเรียบร้อย ทางนะครับนักวิ่งวิ่งเลี้ยวขวานะครับวิ่งเลี้ยวขวาไปข้างหน้าแล้วเลี้ยวขวาเรามีกรวยตั้งกันไว้นะครับ 1 2โอ้เชิญครับเชิญครับเป็นเสียงของที่ดังกังวานไพเราะที่สุดในเช้านี้นะครับ
ออกไปแล้วนะคะออกไปแล้วนักวิ่งของเรานะคะ
ขอให้ทุกท่านเข้าเส้นชัยทุกท่านนะครับและทำลายสถิตินะครับทำลายสถิติของตัวท่านเองได้ก็ดีนะครับดีที่สุดคือทำลายของกลุ่มเลยนะครับ
ค่ะนะคะ แล้วสำหรับนักวิ่งกลุ่มต่อไปนะคะนักวิ่งที่นักเดินเพื่อสุขภาพนะคะ
เดิน ครับเตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัว
เตรียมตัวนะคะพอหลังจากที่เราปล่อยนักวิ่งหมดแล้วนะคะเราจะได้ตั้งแถวสำหรับนักเดินเพื่อสุขภาพกันต่อไปนะคะ เช็คอินกันเรียบร้อยด้วยนะคะอย่าลืมเช็คอินนะคะ
ท่านปลัดจังหวัดของเราเดินทางมาถึงแล้ว 3020 3021 ครับ from Kenya 3021 นะครับ 35.50
โอ้โห
ครับ
เป็นนักวิ่งมาจาก
เพื่อสุขภาพยินดีต้อนรับเข้าสู่เส้นชัยครับ ทีมโดยท่านอาจารย์ดร.สมอาจนะครับ
ค่ะ
ท่านวิชัยท่าน ปลัดจังหวัด
และสถาบันการศึกษาต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านผู้เข้าร่วมการแข่งขันทุกๆท่านจากทุกๆชมรมวิ่ง บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว ดิฉันใคร่ขอกราบเรียนเชิญ ท่านปลัดจังหวัดนครปฐมได้กล่าวเปิดพิธีมอบรางวัล แก่ผู้ชนะเลิศการแข่งขัน มหาวิทยาลัยคริสเตียนมินิมาราธอนครั้งที่ 18 ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ท่านอธิการบดี ท่านรองอธิการบดี ท่านวิชัยศรีขวัญอดีตปลัดกระทรวงมหาดไทย ท่านผู้มีเกียรติและท่านผู้เข้าร่วมการแข่งขันทุกท่านครับ เนื่องจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมท่านติดภารกิจเร่งด่วนอย่างยิ่งนะครับ จึงได้โปรดมอบหมายให้กระผมนายมูลธาธีรักชาติเจริญปลัดจังหวัดนครปฐม มาในงานนี้นะครับกระผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับเชิญมาเป็นประธานพิธีมอบรางวัลแก่ผู้ชนะการแข่งขันมหาวิทยาลัยคริสเตียนมินิมาราธอนครั้งที่ 18 ในวันนี้ และนับเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่มหาวิทยาลัยคริสเตียนเป็นมหาวิทยาลัยสร้างเสริมสุขภาพ ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ และ มุ่งมั่นที่จะส่งเสริมให้ประชาชนตระหนักถึงความสำคัญของการออกกำลังกายพระวรราชาธินัดดามาศและกองทุนพัฒนานักศึกษาสู่สากล กับผมขอแสดงความยินดีที่การจัดการแข่งขันในวันนี้บรรลุวัตถุประสงค์ตามที่กำหนดไว้ทุกประการ มีประชาชนสนใจมาร่วมเดินและวิ่งเพื่อสุขภาพในวันนี้เป็นจำนวนมาก ขออำนวยพรให้กิจการต่างๆของมหาวิทยาลัยคริสเตียนเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นเพื่ออำนวยประโยชน์แก่ประชาชนชาวนครปฐมและประชาชนชาวไทยต่อไป ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้ที่ชนะการแข่งขันทุกท่าน ที่บรรลุเป้าหมายที่ท่านได้ตั้งใจ รวมทั้งผู้ที่มาร่วมเดินออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างสุขภาพทุกท่าน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกับผมและทุกท่านณที่นี้ขอพร้อมใจกันเปิดพิธีมอบรางวัลผู้ชนะการแข่งขัน มหาวิทยาลัยคริสเตียนมินิมาราธอนครั้งที่ 18 ณ บัดนี้ขอบคุณครับ
ค่ะกราบขอบพระคุณท่านประธานมากนะคะ กราบเรียนเชิญท่านกรุณา
เลิศอันดับหนึ่ง นะครับ ทั้งชายและหญิงนะครับที่เข้าเส้นชัยเป็นคนแรกและคนที่สอง
วินาทีค่ะ อันดับที่1 2 3เนี่ยเราจะมีเงินรางวัลให้ด้วยนะคะ
ครับซึ่งรับได้ที่จุดลงทะเบียนนะครับ7
ค่ะ
วินาทีนะครับ รองชนะเลิศนะครับอันดับที่2นะครับ คุณสุทัศน์ กัล คุณ ขอกราบขอบพระคุณท่านอธิการบดีนะครับที่ให้เกียรติมอบถ้วยรางวัลและเงินรางวัลนะครับ
ค่ะสำหรับรางวัล
เราก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับสปอนเซอร์ทุกๆท่าน